เอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่ NTN React จะเกิดอะไรขึ้นถ้าด็อกเตอร์ครองโลกของ Skibidi Toilet
ฮะมันจะครองยังไงวะ
ก็คือว่ามันครองเว้ยเตยคือทั้งโลกนั้นเป็นหน้าของมันหมดเลย
หูแล้วอย่างนั้นจะเป็นยังไงอ่ะ
งั้นลองไปดูดีกว่าป่ะนี่ไงเตย
หูย
มึงดูดิเห็นป่ะไททันน่ะสามหัว
ไททันก็เป็นหน้าด็อกเตอร์ว่ะ
หัวส้วมก็ยังเป็นหน้าด็อกเตอร์
โอ้โหทุกอย่างเป็นหน้าด็อกเตอร์เลยว่างั้นเถอะ
เหมือนมันจัดการตัวมันเองไงเตย
คล้ายๆเหมือนในจีแมนป่ะ
เออคล้ายๆ G-Man นั่นแหละ G-Man ครองโลกอ่ะ
โอ้ยฟินจัดอย่างนั้นน่ะ
แต่อันนี้เป็นของด็อกเตอร์ไงโลกเนี้ย
อย่าบอกว่าอย่าบอกว่ามันก็ฆ่าตัวเองด้วยนะ
นี่มึงดู เออทุกตัวเป็นของด็อกเตอร์หมดเลย
งงเลยทีนี้อ่ะ
มึงดูเหมือนด็อกเตอร์สู้กับด็อกเตอร์อ่ะ
เอองั้นเจอหน่อยว่าด็อกเตอร์ตัวไหนจะโหดกว่ากันว่างั้นเถอะเออ
ถูกป่ะ บอมด็อกเตอร์ มาสู้กับด็อกเตอร์เนี่ยนะ
อ่ะ คืออย่างนี้เราก็รู้เลยดิถ้าสมมติว่าด็อกเตอร์ไปอยู่ฝั่งไททันอ่ะมันจะโหดกว่าหรือเปล่า
ก็ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงดูเค้นข้อมูลกูเค้นข้อมูลด็อกเตอร์
เออ <laughs> ด็อกเตอร์เค้นข้อมูลจากด็อกเตอร์
อะไรวะ เฮ้ย หาตัวด็อกเตอร์ไอ้เตย
อะไรวะงงมาก
อ้าวมันไม่รู้ว่ะมันข้างอ้าวด็อกเตอร์จัดการด็อกเตอร์
เอออ่ะ
<laughs> อะไรของมันวะโอ้โห
เฮ้ยอย่าบอกว่าด็อกเตอร์มาช่วยด็อกเตอร์อีก
เฮ้ย ก็น่าดิ สงครามด็อกเตอร์
เอออ้าว
ด็อกเตอร์สู้กับด็อกเตอร์ไว้เตย
เออสงครามตัวเองแล้วทีเนี้ย
แล้วใครจะชนะวะ
ก็ด็อกเตอร์อยู่แล้ว
โอ้โห มึงดูดิโอ้โห
รอดูเลย
เฮ้ย
เอาแล้วแอบแอบแอบ
ด็อกเตอร์กดด็อกเตอร์
ดึงไม่ขึ้นดึงไม่ขึ้น
โอ้โห
อ้าวไม่ยอมม้วน
อะไรวะน่ะ
ทำอะไรอ่ะ
แล้วมันก็กลับมาจัดการด็อกเตอร์เอง
นี่แน่ ด็อกเตอร์โดนด็อกเตอร์จัดการเฮ้ย
โอ้โห ก็คือโอ้ยด็อกเตอร์ห้าหัว
อุ้ย ด็อกเตอร์ห้าหัว
เฮ้ยด็อกเตอร์วิ่งหนีด็อกเตอร์ว่ะ
อุ้ยอุ้ย ด็อกเตอร์กินด็อกเตอร์ไหวน็อต
มึงดูดิอะไรของมันวะน่ะ
โหมันเลยทีเนี้ยเออเอา
เฮ้ย ก็คือมันจัดการอ่ะ
ใครของจริงทีนี้ใช่ไง
ถูกป่ะ เออห้าหัวว่ะคือโลกเนี่ยคือโลกของด็อกเตอร์เว้ย
เอ้ยด็อก
ทุกตัวเนี่ยหน้าเป็นด็อกเตอร์หมดเลย
เอ้ยเอ้ย ด็อกด็อกเตอร์ช่วยด็อกเตอร์โอ้โหดูดิ
กองทัพด็อกเตอร์
ตายแล้วเอาใจสู้กันหน่อยเอ้ยด็อกเตอร์เต้น
เฮ้ยโอ้โหด็อกเตอร์เต้นว่ะด็อกเตอร์เต้นเฮ้ย
เฮ้ย ด็อกเตอร์วิจัยด็อกเตอร์ไหวน็อต
เออไททันด็อกเตอร์
แล้วก็โดน
เอ้า หัวส้วมด็อกเตอร์บุก เฮ้ย
อ่ะ
อ้าวหัวส้วมด็อกเตอร์หนี
หนีและโดนนี่แน่
ไททันด็อกเตอร์ยิง
จัดการ
ปิ้ว
ปุ้
ตูม
มแตก
หัวส้วมด็อกเตอร์แตก เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยด็อกเตอร์
เอ้าเป็นด็อกเตอร์
มันเลยทีนี้อะไรวะเนี่ย
นี่ไงด็อกเตอร์หัวส้วม อะไรวะ
อย่าบอกว่ามีด็อกเตอร์หัวเขียว
นี่มึงดูมึงดู ว่าต้องมาแล้วสามประสานด็อกเตอร์
โอ้กูว่าใช่แน่เลยดูทรง
เออก็คือโลกใบนี้เป็นโลกของด็อกเตอร์หมดเลย
เออฮาว่ะ
คือมันจะไม่เห็นหน้าตัวอื่นแล้วไงเตย
ดูดิ นี่
เฮ้ย ด็อกเตอร์ไซวิกโอ้โหอุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยด็อกเตอร์ตอนเป็นคนว่ะ
ประชากรด็อกเตอร์ว่ะ อุ้ยด็อกเตอร์หัวส้วมดำ
อุ้ย โหดจัด
โคตรเกินน่ะ
ด็อกเตอร์มาดูด็อกเตอร์ว่ะ
เออ มึงดูดิ อย่าบอกนะว่า
บีบ
เฮ้ย ด็อกเตอร์ว่ะ
เฮ้ยด็อกเตอร์กินอาหาร
โครงกระดูกด็อกเตอร์ หัวส้วมด็อกเตอร์บุก
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะน่ะ
งงไปหมดแล้ว
มันต้องพูดแต่ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เพราะมันเป็นโลกของด็อกเตอร์
เออ ตายแล้ว
โอ้โหด็อกเตอร์ตัวใหญ่ว่ะ
มาแล้วจ้า
โคตรเกินน่ะมึงดูดิ
เอ้ยเอ้ยเห็นด็อกเตอร์ตัวเล็กๆว่าเมื่อกี้
ด็อกเตอร์จิ๋ว หุย
เฮ้ยเอาแล้วไงประชากรยืนดู
กองทหารด็อกเตอร์โอ้โหด็อกเตอร์บินได้
เอาดี
เฮ้ย โอ้ยยังมีอีกหลายตัวเฮ้ยแล้วมึงดูมันคลอดตัวเล็กๆด้วยอ่ะ
เอ้ยปล่อยปล่อย มันปล่อยปรสิตออกมาหรือเปล่าวะปรสิตด็อกเตอร์ป่าวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้อย่าบอกนะว่าเป็นโถส้วมด็อกเตอร์เหมือน้กัน
โอ ยเจอด็อกเตอร์
เออ
เอา
มึงดูดิอ้าวกดอ่ะ
กดไม่ได้จ้ากดได้
อ้าวกดได้นะ
ยังไง
หันไปอ้าวเจอหัวส้วมด็อกเตอร์อีกแล้ว
เพิ่งฆ่าไปมาอีกแล้ว
พวกนี้ก็ด็อกเตอร์
นี่แน่
โอ้โหด็อกเตอร์ตัวใหญ่
หุยแล้วอย่างนี้ถ้าด็อกเตอร์ตัวจริงมันก็หลบง่ายเลยดีวะ
ก็ใช่ไงก็ประชากรทั้งโลกเนี้ยมีแต่ด็อกเตอร์
เออก็แฝงตัวได้ดิ
ขนาดกองทัพยังเป็นด็อกเตอร์เลยอ่ะ
เออดูดิ
เนี่ยด็อกเตอร์สู้กับด็อกเตอร์
แล้วอย่างนี้จะหาตัวจริงเจอไหมเนี่ย
ก็น่าดิวะอุ้ย
นี่แน่
โอ้ย
อย่าบอกว่า
อย่าบอกอุ้ยหัวส้วมทองคำ
อย่าบอก
ด็อกเตอร์สันเสริญอุ้ยอย่าบอกนะตัวจริงเป็นด็อกเตอร์ทองคำอ่ะ
กูว่าใช่แน่เลย
โถส้วมเหลืองเหรอ
นี่แน่
เฮ้ย อ้าว
อ้าว
เฮ้ยทำไมมันพิมพ์เป็นหัวกล้องวะ
เอ้ยเอ้ยมีด็อกเตอร์ตำรวจด้วย
ด็อกเตอร์ตำรวจ
นี่แน่ใครเป็นคนท
เฮ้ย อะไรวะน่ะ โอ้ด็อกเตอร์ตำรวจเฮ้ยเทวดาด็อกเตอร์เหรอวะ
ำอุ้ย มาแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
ลัทธิลัทธิดักด็อกเตอร์
หัวโล้นๆหัวโล้นๆด็อกเตอร์หัวโล้นโอ้โห
แล้ว โคตรหาอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เออ
เอ้า อุ้ยมันกินด็อกเตอร์
นี่แน่ ตายกินกันเอง
เอาจัดการเลยด็อกเตอร์หัวโล้น
นี่แน่
ปีนไปกดมัน
นี่แน่ออกไป
โอเค เยี่ยม
เยี่ยม
สุดยอดเฮ้ยกองทัพด็อกเตอร์มาแล้วไอ้เตย
โหดจัด ด็อกเตอร์มาแล้วจ้าพร้อมบวกพร้อมบวก
เอาโอ้โห อย่าบอกนะว่านี่คือด็อกเตอร์สามหัวป่ะ
กูว่าใช่แน่เลยเนี่ยไงมันมีสองอัน
เฮ้ย ด็อกเตอร์สามหัวเอ้ย
เฮ้ย
ทำไมตามันดูโตโตวะ
พ่อด็อกเตอร์หรือเปล่าดูแก่กว่านะ
เออแล้วดูตาโคตรโตอ่ะ
นี่แน่จัดการไอ้พวกด็อกเตอร์
เอ้ย
นี่แน่
แล้วว่าด็อกเตอร์ฝั่งไหนชนะ
โอ้ก็ต้องฝั่งหัวกล้องอยู่แล้วปะ
มันจะใช่หรอ
ใช่มันโหดกว่าดูดิเห็นไหมมันขว้างด็อกเตอร์ฝั่งหัวส้วมปลิวไปแล้วน่ะเห็นป่ะน่ะ
เออแล้วมันสู้กันเองทำไมวะมันแบบเฮ้ยมึงพวกกูมึงพวกกูปะวะ
โอ้โห เอาก็จะได้รู้ไงว่าอยู่ฝั่งไหนจะโหดกว่ากันไง
อ๋อหรือมันดูที่ตัววะ
เออ
มีมือมีเท้าอย่างเงี้ยไม่ใช่พวกกูแล้วถ้าไม่ใช่หัวส้วมอ่ะ
ก็ใช่ไง นี่ไง
เฮ้ยยิงมาเลย
ยิงเลย
อ้าว
แล้วบางทีมันสู้กันมันจะไม่สับสนหรอว่ามันหน้าเหมือนกัน
เออเอาก็อยู่ที่หัวส้วมไง
<laughs> แล้วตีกันเอง
ก็อยู่ที่ตัวไง ถ้าไม่ใช่หัวส้วมก็ตีกันเลย
อ๋อ
เออถ้าด็อกเตอร์ฝั่งดีต้องมีมือกับเท้า
อืม
เออถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นด็อกเตอร์พุ่งมา
นี่ไง
เฮ้ย
มาแล้วจ้า
ว่านะมันบวกกันยาวนานเกินน่ะมันใครมันจะชนะวะ
เออก็ใช่ไงดูดิว่าฝั่งไหนจะชนะ
เออ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยด็อกเตอร์ rocket
เอาแล้วไงหนีเลย <laughs> เฮ้ยด็อกเตอร์แดน
กูว่าต้องหนีก่อนแล้ว อุ้ย ด็อกเตอร์กำนันสไตล์
<laughs> แดนหนีด็อกเตอร์หัวตัว
รอรอตีนรอตีน รอตีน
กดระเบิดโต
โอเคกดระเบิดเรียบร้อย
เลยเป็นกุ๊กเกิลค้าง
แหลก
นี่แน่นี่แน่
อุ้ย
นี่แน่
อุ้ยด็อกเตอร์กูตกจากตึก
ตายไหม ตายไหมเฮ้ยไอ้ด็อกเตอร์
เฮ้ย เข้าไปสำรวจข้างในมีแต่ด็อกเตอร์
เออโกดังมีแต่ด็อกเตอร์ว่ะดูดิ
เออ โอ้โห
แล้วก็โดนด็อกเตอร์แทง
เฮ้ยเหมือนมีด็อกเตอร์ขาแมงมุม
อ้ายตายแล้ว
แบบใหม่ เฮ้ย มาเลยพวก
เบาๆเบาๆกำลังฟังแผนในด็อกเตอร์
เฮ้ย ด็อกเตอร์มันกำลังปรึกษาอะไรกันวะ
กำลังประชุมไง
ด็อกเตอร์คุยกับด็อกเตอร์
เร่งเสียงหน่อยเร่งเสียงหน่อย
เฮ้ย ส่งอะไรไปอ่ะ อุ้ย ยิงยัดหน้าด็อกเตอร์เฮ้ยเหมือนมีสวนด็อกเตอร์เหมือนรู้ตัว
นี่แหละ ทำอะไรวาย
ด็อกเตอร์เหมือนรู้ตัวและโจมตีกลับอย่างไวกูหนีแล้ว
วาย หนีก่อนหนีก่อน วาย
โอ้ยด็อกเตอร์ตัวใหญ่
แตก
ย่อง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 
มาแล้วจ้าเอ้ยโดนทุบโดนทุบช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยอ่ะ
อุ้ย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  ตัวใหญ่ว่ะด็อกเตอร์อะ
ไม่มีใครช่วยเลย
ร่างคนว่ะ
ดึง
อุ้ยด็อกเตอร์ทหาร
เฮ้ยแล้วดูใส่ใส่ผ้าคาด
มัน
<laughs> เหมือนคน
เอาเออ ทหารก็ทหารเถอะ
เออนี่แน่
มึงมา
เตะปิวครับ
เจอกับด็อกเตอร์ไททันสักหน่อย
ไม่หยุดใช่ไหม
มึงจะไปไหน
ขยี้ให้มันแหลกคามือคือไอ้น็อตนี่มันอะไรวะ
ด็อกเตอร์หรอ เอาไอ้เตยอันเนี้ยคือคลิปหลุดของ อี พี ที่เจ็ดสิบเว้ยแต่มันยังไม่มานะ
อ๋อ อี พี ที่กำลังจะมานะ
เออเราจะมานั่งวิเคราะห์กันไง
อ๋อ
เป็นหลังคลิปอ่ะ นี่เว้ยคือต่อจากหกเก้า
เฮ้ยดูดิ อ๋ออันนี้ต่อจาก อี พี ที่หกสิบเก้า
เออตอนที่มันเข้ามาข้างในได้แล้ว
อืม
ข้างในมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ
โหต้องเข้าไปอีกเหรอลึกนะเนี่ย
เออ
ไอ้พวกหัวส้วมมันสร้างอะไรไว้วะ
เราต้องมานั่งวิเคราะห์นะไอ้เตย
เฮ้ยดูดิดูดิ
เฮ้ย
เอาแล้วไงช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยโหช่วยช้ามาก
ช่วยกันก่อน
เร็วๆหน่อยก็ได้โห
อันนี้เป็นแค่คลิปหลุดนะ
ไปก่อนเลย
เหมือนสปอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ว่าแบบมันน่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
เออ
เฮ้ยดูดิโคตรหลอนอะ
เฮ้ย เข้ามาเป็นอย่างนี้เหรอวะ
ไม่เงียบเกินเงียบจัดหลอนจัด
คนน่ากลัว
แล้วเข้าไปจะไปเจอตออะไรอีกไหมเนี่ย
ก็น่าดิไว้เตย
เอาแล้วไงค่อย
ซ้ายขวา ขวาร้ายซ้ายดีนะ
ๆเลือกทางไหน
ไปทางขวาว่ะ
อ้าว
น่าจะเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอตอเลยกูว่าแล้ว
เตยเหมือนมันเห็น เฮ้ยเหมือนมันเห็นอุ้ยเปิดศึกบวกนี่เหรอเฮ้ยนั่นมันด็อกเตอร์ป่ะ
เออกูบอก อุ้ยด็อกเตอร์ เอาดิแทงเลยเออตายสม
เอาเลยเออ สวย อย่างนี้ด็อกเตอร์ก็ตายแล้ววะดิ
ก็ตายแล้วไงเยี่ยมหดจริง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ้าว
อ้าว
อะไรด็อกเตอร์ตัวปลอม
นี่ด็อกเตอร์ตัวจริงมาพร้อม G-Man
อ้าวชิปเป่งแล้ว
เอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับโลก Skibidi Toilet ของด็อกเตอร์เป็นไว้เตย
โหโคตรโหดโคตรมันเลยว่ะ
เออ และคลิปหลุด อี พี ที่เจ็ดสิบอ่ะ
ก็น่าสนใจนะกูว่าต้องน่าโหดแน่เลย
และด็อกเตอร์เป็นตัวปลอมอีกแล้วดิประเด็นน่ะ
เออแม่งหลอกแล้วหลอกอีกเป็นอะไรของมันวะ
เออสำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนบ๊ายบาย